เอาละฮะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Quiet is the Eye นะฮะ มันเป็นเกมฟรีใน Epic อะไรนะ Epic Store ใช่ เหมือนจะเป็นเกมแนว Horror นะฮะ เราจะมาลองเอ่อเล่นกันครั้งแรกครับผม ในเรื่องก็บอกว่าหึฝนตกเหรอ อ่า ฉันไม่เอาร่มมาด้วยสิวันนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ฉันหลับอะไรอะ How long have I been asleep for อ๋อฉันนอนไปนานเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ปะไม่นะ ต้องผ่านมานานแน่เลยกะของฉันมาแล้วแน่เลยอย่างนี้หรือเปล่า เออฉันต้องออกไปก่อนที่จะมีปัญหา มันจะอยู่ที่ทำงานหรือเปล่านะ ใช่ที่ทำงานแบบเนินเนินวะนอนเลยเวลาครับผม ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะฉันสายแล้ว ฉันไม่เคยอยู่นานขนาดนี้จนถึง ดึกเลย ที่ห้องแลบแห่งหนึ่งนะครับ อ่าฉัน ควรจะถึงบ้านเมื่อชั่วโมงที่แล้วแล้วทำไม อะไรเนี่ย ทำไมคนคนอื่นอะ อะไรนะนักวิจัยคนอื่นเขาไม่ปลุกเลยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม อืมเอาเถอะ น่าจะไม่ค่อยมีคนสุงสิงฮะเขาเลยไม่ปลุกอืมเอาเถอะไม่สำคัญหรอก ทำไมไม่มีใครเช็คฉันเลยนะ เอาล่ะ ที่นี่มันก็ใกล้จะปิดแล้วเราต้องรีบไปนะ ประมาณนั้นปะ ออกจากห้องแลบ หึ จำไม่ได้เลยนะว่ามันล็อกประตูอ่ะ ฉันสงสัยว่า อืมสงสัยฉันอะไรนะฉันเคยลองมาก่อน เมื่อไม่นานนี้ คิดว่ากุญแจจะอยู่ที่ไหนสักที่ในนี่แหละ บอกว่า หนังสือมันยุ่งยุ่งเหยิงมาก ฉันควรจะจัดมันใหม่ฮ่า เอาไว้ทีหลังละกันเนี่ย นี่คอมดูตรงคอมสิ อีกแล้วเหรอ อืม อืม ทำไมกุญแจอยู่ที่นี่ล่ะ ปกติ ฉันจะวางไว้ที่ใกล้ๆโต๊ะนะนี่เหรออ่า ฉันต้องพักจริงๆแล้วแหละ ว่าฉันลืมอะไรไปบางอย่าง อ่า อันนี้เครื่องอะไรอ่ะนี่โต๊ะเหรอลองดูโต๊ะหน่อยไหม ฉันเปิดวินฉันเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เหรอ ในเอกสารฉันมีรอยเต็มไปหมดเลยทุกที่เลยอะ ฉันสาบานได้นะว่า เอ่อ พวก พวกผู้บริหารระดับสูงเขาคงไม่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 พอใจแน่ อืมฉันคิดว่าฉันเห็นบางอย่างที่พื้นน่ะ ยินดีด้วยอเดลีน ไบโอแลบนักวิทยาศาสตร์ยินดีต้อนรับคุณฉันจำได้แล้วว่าฉันตื่นเต้นแค่ไหนอ่ะ ตอนครั้งแรกที่ฉันได้งานนี้ เป็นโปรเจกต์ที่บ้ามาก อ่า เอาละ ยังไงการทำงานก็ก็สนุกแล้วนะ ประมาณนั้น สุดท้ายนี้เราจะดูไหมป่ะดูด้วย The High Up Radio อ่าแผงควบคุมนะครับ ในการล็อก ฉุกเฉิน ล็อกระบบฉุกเฉิน จำกัดบ้างอะไรบ้างติดรหัสบ้างนะฮะป่ะเราได้กุญแจละเราออกไปก่อน ตึบตึบตึบเฮ้ย The ground อ่ะพื้นพื้นมันสั่นเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงแบบนี้ อะไรอ่ะรู้สึกไม่ดีเลย ใกล้เข้ามาแล้วฉันฉันต้องซ่อนก่อน จะซ่อนกดปุ่มลงนะ เฮ้ย เฮ้ย ลูกตา ฉันคิดว่ามันไปแล้วแต่นั่นมันคืออะไรอ่ะไม่นะ ไม่ใช่เวลามาถามคำถาม ฉันต้องออกไปจากที่นี่ กุญแจของฉันน่าจะเปิดประตูนั้นได้นะโอเคเปิดได้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมหัวใจฉันเต้นแรงจัง ฉันคิดว่า ฉันรู้แล้วว่าทำไมประตูมันถึงล็อก บางคนต้อง เปิด อะไรนะการล็อกระบบแบบฉุกเฉิน เพื่อเก็บอะไรบางอย่างก็ตามที่มันออกมา แต่ ทำไมไม่มีใครมาเตือนฉันเลยอ่ะ พวกเขาเกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ ทำใจล้มๆไว้นะฮะ อเดลีนอเดลีนใช่ชื่อนางเอกของเราคืออเดลีนนะฮะ ฉันต้องหาบางคน ฉันต้องหาบางคนเพื่อ อะไรนะ เหมือนกับถามว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้อะไรอะ tape record เทป เทปที่บันทึกไว้ ในเวลาและยุคนี้เนี่ยนะดูเหมือนมันจะ บันทึกอะไรไว้เร็วนี้นะ นี่ อ้อ มีมีอะไรนะเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ เบื้องบน พยายามจะทำ ทำความเสียหายกับการควบคุม แต่ว่า ควบคุมอะไรอย่างนั้นมันไม่ได้ใช่ใช่ เราไม่ควรสร้างมันมาเลยอย่างน้อย เราควรจะกำจัดมันให้เร็วที่สุด มันแอบดูเรา อะไรอ่ะ มันแอบดูเราฮะอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ฟังให้ดีนะ คุณต้องมองหา อะไรนะไฟชิโฮเต้ แล้วก็มือเปียก แล้วก็ อะไรอะเนื้อสดเหรอหรืออะไรอะเทโม แล้วก็สายฟ้า ยึง ฉันต้องไปแล้วใคร Who know where it the hell ใครจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฟังดูไม่ดีเลยอ่ะฉันว่ามันต้องมีอะไรนะการงานวิจัยลับแน่เลยที่แบบเกิดความผิดพลาดขึ้น ฉันไม่อยากได้ยินอะไรเกี่ยวกับมันเลยอ่ะหวังว่า มันจะทำความสะอาดให้เสร็จเร็วๆนี้นะแบบ จัดการให้เสร็จเร็วๆนี้ อ่า เขาทิ้งกุญแจไว้ ใช่แล้วก็ใช้กุญแจเปิดต่อครับ อ่า The Botany Wing Home Sweet Home บ้านที่แสนรัก ต้นไม้ที่รักใช่ไหม ยังไงก็ตามที่นี่มันดูยุ่งเหยิงไปหน่อย สงสัยเพราะว่าไอ้ระบบ ฉุกเฉินเนี่ยนะอืม ฉันควรจะหารอบๆเพื่อหา password นะ เอาละ ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะเล่นเกมไขปริศนากันนะนะ ฉันควรจะล็อก ประตูข้างหลังฉันด้วย ในกรณีที่แบบ อะไรสักอย่างล็อกได้หรอ เฮ้ย ถ้าถ้าได้ยินเสียงอันนี้ครับเราต้องกดปุ่มลงครับเพื่อเพื่อหมอบ โอ้มีดอกอย่างเยอะ โอ้แล้วจะหาปริศนา input passcode เอารหัสใส่เข้าไป อะไรอ่ะมันบอกว่า อืมหมายเลขเจ็ด เพน หมายเลขเจ็ด เจ็ดอะไรนะ ดอกม่วงดอกเหลืองเอ้ย มาอีกแล้วเหรอ นะไปละ อันนี้คือดอกแดง ดอกส้ม ดอกฟ้า อันนี้ล่ะ อ่า ขอบคุณ ฉันคิดว่าเลขห้าเขียนอยู่ ในพอร์ต อ๋อ ก็เป็นห้าเจ็ดนี้ใช่ปะตะกี้ อันนี้คือเลขหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดเหรอครับ หก อ๋อ หกที่บู หนึ่งหกห้าเจ็ด บูหก อ๋อ บูหก yellow หนึ่ง เอ้ย อะไรอ่ะ ผมก็ว่าอะไรทำไมกระจกมันดำๆ บูหก หก หนึ่ง หกหนึ่ง อันนี้ครับ หนึ่ง อันนั้นหก เจ็ด สีส้มอันไหนนะ นี่ หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่งห้าหกเจ็ด เดี๋ยวนะ หนึ่งห้าหกเจ็ด โอ้โห หนึ่งห้าหกเจ็ด เดี๋ยวนะ เราเหลืออันสุดท้ายใช่ไหม ก็คือ ดอกอันนี้ purple หนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่งห้าหกเจ็ด ได้ไหมอ่ะ วิผิด เฮ้ย ฟ้าร้อง ฟ้าร้องจะมาไหม มาครับ มาทุกช็อต เฮ้ย แล้วเราจะเอารหัสสุดท้ายยังไง เฮ้ย เดี๋ยวบันไดบันได นี่ สี่หนึ่งห้าหกเจ็ด คิดว่านะครับ ต้องใช่แน่นอน สี่หนึ่งห้าหกเจ็ด อ๋อ ไม่ถูก ทำไมนะ เฮ้ย มือแปะกระจก อ่า ไปละ เอาใหม่นะ นี่ใช่ไหม รหัสแรกของเราคือ นี่เนาะ เขาบอกว่าสี่ อยู่ไหนละ เจ็ด เจ็ดนะฮะ คือสีส้ม สีแดง เฮ้ย อีกแล้วเหรอ มาบ่อยจังอะ นี่สี่ สี่หนึ่ง แดงห้าปะ ไอ้บูบูคือหก แดงอยู่นี่ ห้า สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า เจ็ดหกอ๋อ สี่หนึ่งห้าเจ็ดหก ได้กุญแจแล้วครับ ไปกันต่อครับผม เอาละมีกระดาษแปะอยู่แผ่นหนึ่ง ใครบางคนเขียน โน้ตไว้ให้ผู้คนเห็น เอาละ เราต้องมาดูดูใกล้ๆมันคืออะไรอะ อะไรนะความฉลาดสูง วันแรก ที่มันเติบโตอะไรเงี้ย แล้ววันที่สาม สปีซีเมน ได้ทำลูกตาให้ มัน วันที่เจ็ดมีเจ็ดตาครับ วันที่สิบห้ามีแขนหรือเปล่า ความฉลาดเริ่มเพิ่มขึ้น แก้ไขปัญหาได้ วันที่ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนะมันควบคุมไฟฟ้าได้เหรอ วันที่สามสิบห้ามันหลบหนีครับ ตรงนี้สำเร็จแล้วก็ต้องเอากลับคืนมา วันที่สามสิบแปดเริ่มโจม เริ่มโจมตีนักวิจัยทั้งหลาย หึ ฉันจำไม่เห็นได้ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่ามันมี บทวิจัยนี่มันเป็น งานวิจัยลับสินะที่เทปนั่นบันทึกไว้ เอาละสถานการณ์ดูไม่ดีแล้วฉันต้องไปต่อ เพื่อที่จะได้คำตอบจากใครบางคนนะ ต้องขอบคุณที่มีกุญแจอีกอันนึงอยู่ที่นี่ เอาละฮะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวยังไง